เจ้านายเฉื่อยแฉะ ตำรวจโกงชอบ อมเบี้ยเลี้ยงโควิด 5 นายพล และ 48 ผู้กำกับ ยังชิวๆสบายดี
ระดับนายพลประมาณกี่คน
ประมาณ5นายครับ
แล้วระดับพันเอกอะครับ
พันเอก40มั้งผมไม่แน่ใจ48พันเอก48นะครับนายพล5นายนะครับทั้งหมด189นายประมาณ
ผ่านมา 2 ปีจนป่านนี้คดีอาญาและวินัยยังดำเนินไปไม่ถึงไหนผบ.ตร.ชี้แจงหน่อยได้ไหม 5 นายพลตำรวจและ 48 ผู้กำกับปฏิบัติหน้าที่มิชอบอมเบี้ยเลี้ยงโควิดสอบกันตั้งแต่ 12 มกราคม 64 จน 12 มกราคม 66 แล้วย้อนอดีตผลการสอบทุจริตอมเบี้ยเลี้ยงโควิด -19 รอบแรกพบผู้กระทำความผิด 189 นายเป็นระดับนายพล 5 นายระดับพันตำรวจเอก 48 นายถามว่าสอบกันตั้งแต่ 12 มกราคม 64 ถึง 12 มกราคม 66 ไปถึงไหนแล้วชี้แจงหน่อยได้ไหมครับท่านผบ.ตร.สืบจากข่าวพาย้อนอดีตไปเมื่อ 12 มกราคม 2564 ที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือสปก.ตร.พลตำรวจเอกวิษณุปราสาททองโอสถจเรตำรวจแห่งชาติเป็นประธานการประชุมติดตามความคืบหน้าการตรวจสอบเบี้ยเลี้ยงโควิด -19 ครั้งที่ 4 โดยพลตำรวจเอกวิษณุเปิดเผยว่าวันนี้เป็นการพูดคุยเพื่อสรุปตัวเลขผู้กระทำความผิดตัวเลขผู้ที่ถูกลงโทษไปแล้วและผู้ที่อยู่ในกระบวนการสอบสวนทางวินัยหากหาพยานหลักฐานมาหักล้างได้ก็ไม่เป็นไรหากหามาไม่ได้ก็เป็นกระบวนการทางวินัยร้ายแรงโทษสูงสุดไล่ออกปลดออกหากมีคดีอาญาด้วยก็ส่งให้สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.พิจารณาเบื้องต้นที่ทราบตอนนี้มีผู้กระทำความผิดทั้งสิ้น 189 คนระดับนายพล 5 คนระดับพันตำรวจเอก 48 คนอย่างไรก็ตามจะสรุปผลอย่างเป็นทางการให้ทราบต่อไปโดยในวันนั้น 15 นาฬิกาพลตำรวจเอกวิษณุปราสาททองโอสถจเรตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่าได้เรียกประชุมผ่านระบบทางไกล video conference ติดตามผลการดำเนินการทางวินัยกรณีมีการร้องเรียนผู้บังคับบัญชาอมเบี้ยเลี้ยงโควิด -19 รอบแรกพบว่าทุกกองบังคับการมีข้าราชการตำรวจที่เข้าสู่กระบวนการทางวินัยประมาณ 189 คนจากพื้นที่นครบาลและภูธรจังหวัดรวม 23 จังหวัดทั้งระดับกองบังคับการภูธรจังหวัดและระดับสถานีตำรวจ 73 หน่วยโดยพบผู้ร่วมทำผิดตั้งแต่ระดับนายพลราว 5 นายพันตำรวจเอก 48 นายนอกจากนั้นเป็นระดับรองผู้กำกับการสารวัตรรองสารวัตรและผบ.หมู่รวม 136 นายซึ่งมีการพิจารณาโทษตามแต่มูลเจตนาของผู้กระทำผิดตั้งแต่เบาไปถึงหนักตั้งแต่ว่ากล่าวตักเตือนการภาคทัณฑ์การกักยามการกักขังการตัดเงินเดือนและหนักสุดคือเสนอเข้าสู่การสอบสวนพิจารณาวินัยร้ายแรงซึ่งหากมีหลักฐานยืนยันก็จะเข้าสู่การลงโทษปลดออกไล่ออกและดำเนินคดีทางอาญาต่อไปนอกจากนั้นได้ดำเนินการทางการปกครองอีกส่วนหนึ่งโดยมีการย้ายข้าราชการตำรวจที่ถูกพิจารณาโทษโดยเฉพาะระดับผู้กำกับสารวัตรออกจากพื้นที่ไปทำหน้าที่อื่นเช่นตำรวจภูธรภาค 6 และตำรวจภูธรภาค 8 ได้กำชับไม่ให้ผู้ที่ถูกย้ายกลับไปที่เดิมโดยเด็ดขาดในที่ประชุมพลตำรวจเอกวิษณุได้ย้ำให้ทุกหน่วยระมัดระวังการเบิกจ่ายเบี้ยเลี้ยงของผู้ใต้บังคับบัญชาทุกประเภทโดยเฉพาะในช่วงที่มีการระบาดโควิดรอบใหม่ ซึ่งตำรวจโดยเฉพาะในพื้นที่ประกาศพื้นที่ควบคุมสูงสุดจำเป็นต้องใช้กำลังพลสนับสนุนภารกิจทั้งการลาดตระเวนและจุดคัดกรองดังนั้นการพิจารณาโทษในครั้งนี้ให้ทุกหน่วยถอดบทเรียนและต้องไม่เกิดขึ้นซ้ำรอยอีกแล้วการเบิกจ่ายทุกชนิดต้องไม่บกพร่องจะอ้างว่าไม่รู้ไม่เข้าใจระเบียบไม่ได้ต้องทำให้ถูกต้องตั้งแต่กระดุมเม็ดแรกและวันนี้เงินเบี้ยเลี้ยงที่เบิกมาต้องถึงมือผู้ได้รับสิทธิ์ทั้งหมดโดยให้สำนักงานตรวจสอบภายในเข้าตรวจสอบตามกระบวนการการตรวจสอบภายในให้เรียบร้อยโดยในลำดับต่อไปทางตำรวจจะส่งรายงานผลการดำเนินการให้สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินและปปช.ทราบข้อมูลต่อไปพลตำรวจเอกวิษณุให้สัมภาษณ์สื่อไว้ในวันนั้นของปีโน้นจึงขอตั้งคำถามว่า2 ปีที่ผ่านมาจนป่านนี้นั้นคดีอาญาและวินัยยังดำเนินไปไม่ถึงไหนผบ.ตร.ชี้แจงหน่อยได้ไหมว่าไอ้5นายพลตำรวจและไอ้48ผู้กำกับปฏิบัติหน้าที่มิชอบอมเบี้ยเลี้ยงโควิดสอบกันตั้งแต่ 12 มกราคม 64 ข้ามมายันปี 66 ท่านสอบกันไปถึงไหนแล้วครับสืบจากข่าวรายงาน